สวัสดีครับทุกคนเราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งใน EP ที่ 3 นี้นะครับพี่ทำการสอนเกี่ยวกับโจทย์ของการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นกันนะคะ อย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยแบบทบต้นก็คือเป็นการเอาดอกเบี้ยที่ได้แต่ละงวดไปลงเงินต้นแล้วนำคิดดอกเบี้ยใหม่ในแต่ละรอบต่อถัดไปโอเคไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยเขาบอกว่าอะไรคะจีจี้ฝากเงินกับธนาคารเป็นจำนวนเงิน 80,000 บาทถูกไหมจำนวนเงิน 80,000 ขออนุญาตเขียนมารุ่นแล้วนะคะทุกคน ฝากเงินธนาคารเป็นจำนวนเงิน 80,000 นะคะ แล้วก็เป็นเวลา 3 ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนี่ค่ะ เขาบอกแบบตรงตัวมากค่ะว่าแบบคิดแบบทบต้น ถามว่าเมื่อผ่านไปแล้ว 3 ปี สิ้นปีที่ 3 นั้น จีจี้จะมีเงินรวมในธนาคารทั้งหมดกี่บาท ซึ่งเงินรวมในธนาคารก็คือตัวแปรอะไรคะ ก็คือตัวแปร A นั่นเองก็ตั้งเลยค่ะว่า A เท่ากับอะไรคะ สูตรของเรื่องทบต้นก็จะเป็น A เท่ากับ P คูณกับ 1 บวก R กำลัง n โอเคไหมคะลูกแทนค่าค่ะ โอเคปะแทนค่าไป P ก็คือ 80,000 นะคะ P 80,000 เสร็จแล้ว 1 บวก R R คือเท่าไหร่คะเขาบอกว่า R คือ 1.5% ก็เหมือนเดิมค่ะ 1.5 หาร 100 ก็คือ 0.015 เสร็จแล้วกำลัง n n ก็คือจำนวนปีนั่นเองหรือจำนวนงวดก็คือ 3 ปีก็ 3 งวด เพราะว่าเขาบอกแล้วว่า 1.5 ต่อปีเนาะ ถ้าเรากดเครื่องเลขออกมานะลูก ถ้าหนูกดเครื่องเลขมาจำนวนเงินทั้งหมดอยู่ที่ 83,654.27 บาทนั่นเอง โอเคไหมคะเฮ้ยมาไม่แอบตัวเล็กนิดนึงนะคะ โอเคไหม27 บาท ข้อต่อไปค่ะทุกคนมา ข้อต่อไปนะคะบอกว่าไงคะบอกว่าออมฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีดอกเบี้ย 2% ต่อปี เสร็จแล้วคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อสิ้นปีที่ 2 ถามว่าออมจะมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมด 28,080 บาท ถามว่าออมจะต้องฝากเงินกับธนาคารเท่าไหร่ คือถามหาเงินต้นเนาะถามหาเงินต้นก็คือตัว P โอเคปะ หา P เหมือนเดิมค่ะ สูตรของทบต้นคืออะไรคะ ก็คือ A เท่ากับ P คูณกับ 1 บวก R ทั้งหมดกำลัง N แทนค่าค่ะ A ก็คือ 28,080 โอเคไหมคะ P ไม่รู้ติดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะหา 1 บวก R R ก็คือ 2% ก็คือหาร 100นะคะ 0.02 ทั้งหมดกี่ปีคะ ฝากไป 2 ปีก็กำลัง 2 นะคะ ก็หนูก็จะได้เป็น P เท่ากับ 1.02 กำลัง 2 แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนูก็ ตั้งค่ะ เอาอันนี้ไปหารได้เลยก็จะเป็น 208 ส่วน 1.02 นะคะลูก 1.02 กำลัง 2 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.0404 หนูหารให้เสร็จลูก หนูตั้ง 208,000 นะคะ 208,000 หาร 1.0404 นะคะ ก็ P จะเท่ากับ 200,000 บาท โอเคไหมคะ แสดงว่า ตัวของออมต้องมีเงินต้นอยู่ 200,000 บาทนะคะ เวลาผ่านไป 2 ปี ดอกเบี้ย 2% ถึงจะได้เป็นเงินเท่านี้นะคะ โอเคไหม ถึงจะได้ดอกเบี้ยมา 8,080 บาท ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 10 กันเนาะ มาดูข้อที่ 10 กันเขาบอกว่าอะไรคะ ข้อที่ 10 บอกว่า B กู้เงินจากธนาคารเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท โอเคไหมคะ เงินต้น 100,000 เสร็จแล้วเป็นเวลา 2 ปี เขาบอกว่าอะไรคะ ธนาคารคิดดอกเบี้ย 6% น่ะต่อปี แล้วเขาบอกว่าไงต่อ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ 4 เดือน เมื่อสิ้นปีที่ 2 จะต้องชำระเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ คือถามหา A นั่นแหละ แต่ว่าเด็กๆเห็นอะไรไหมคะลูก เขาบอกว่า คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ 4 เดือน แปลว่า 1 ปีเนี่ยจ่ายมากกว่า 1 ครั้งแล้วโอเคไหมดังนั้นคิดก่อนว่า 1 ปีลูก 1 ปี 1 ปีมีกี่เดือนคะ 1 ปีมี 12 เดือน ดังนั้นแล้วลูกเราจ่ายกี่เท่าไหร่คะทุกๆ 4 เดือนก็หาร 12 12 หาร 4 นะลูกก็จะเป็น 3 เราก็จะได้ว่าดังนั้น 1 ปีคิดดอกเบี้ย 3 ครั้ง คิดดอก 3 ครั้ง โอเคไหมคะ เพราะว่าทุกๆ 4 เดือนไงคะ โอเคไหม3 ครั้ง แสดงว่ามากกว่า 1 ครั้งเราต้องใช้สูตรที่มันมีตัว k เนอะซึ่งจำได้ไหมในลูกในหน้าที่ 2 ที่พี่เคยสอนไปก็จะเป็นสูตรก็คือ a เท่ากับ p วงเล็บ 1 บวก r ส่วน k กำลัง k คูณ n ซึ่ง k ก็คือจำนวนครั้งที่จ่ายใน 1 ปีนะลูก โอเคไหมดังนั้น a ติดเอาไว้ เราต้องการหา p ก็คือ 100,000 แล้วก็คูณกับ 1 บวก r r คือเท่าไหร่คะลูก r คือ 6% อย่าลืมหาร100ลูกเอา 6 ไปหาร100เหลือเท่าไหร่คะ 0.06 โอเคไหมคะหาร100แล้วโอเคไหมเอา 6% ตัวนี้ลูกไปหาร100แล้วก็ k คือ 3 ครั้ง แล้วก็ปันผล k อีกทีก็ 3 คูณกี่ปีคะ 2 ปี n คือจำนวนปีก็ 2 ปี ก็จะได้เป็น <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 100,000 ที่คูณอยู่กับ 1.02 กำลัง 6ถ้าหนูกดเครื่องเลขให้เรียบร้อย หนูจะได้ a มาเท่ากับ 112,616.24 บาท โอเคไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 11 บอกว่าอะไรคะ ข้อ 11 บอกว่ามุกฝากเงินกับธนาคารเป็นจำนวนเงิน 220,000 บาท เป็นเวลา 5 ปี ถามว่าดอกธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.6% ต่อปี โอเคไหมคะ 1.6% ต่อปี ไม่ตรงจุ๊บ 1.6% ต่อปี แล้วก็เป็นการคิดดอกเบี้ยแบบไงคะ ให้ดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ 6 เดือน ทุกๆ 6 เดือน เมื่อผ่านไปแล้ว 5 ปีมุกจะมีเงินรวมเท่าไหร่คือถามหา A เหมือนเดิม แต่เสร็จแล้วเราต้องมาตีความคำนี้ก่อนคำว่า ทบต้นทุกๆ 6 เดือนแปลว่า 6 เดือนจ่าย 1 ครั้งถูกไหม ดังนั้น 1 ปีมี 12 เดือนก็ 12 จะได้ว่า 12 หาร 6 เท่ากับ 2 ก็คือ 1 ปีจ่าย 2 ครั้ง จ่ายดอกเบี้ย 2 ครั้ง โอเคไหมคะ ก็ไม่ต้องอะไรมาก หนูก็แทนค่าสูตรเลยค่ะ ก็คือใช้สูตรว่า A เท่ากับ P วงเล็บ 1 บวก R ส่วน K กำลัง K คูณ N ใช้สูตรนี้ไปก็ได้ลูกจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก แทนค่า P ก็คือ 220,000 โอเคไหมคะ เสร็จแล้ว 1 บวก R R คือเท่าไหร่คะ R ก็คือ 0.016 โอเคไหมคะ ก็คือ 1.6 หาร 100 นั่นเอง เสร็จแล้วคิดในใจไปเลยเนาะ 1.6 หาร 100 ได้ 0.016 เสร็จแล้วก็คือล่นมา 2 จุดอะลูก ถอยมา 2 จุดทศนิยม เสร็จแล้ว 1 ปีหารกี่ครั้งคะ 1 ปีจ่าย 2 ครั้งก็หาร 2 เสร็จแล้วฝากไว้กี่ปีลูก ฝากไว้ 5 ปีก็เป็น 2 คูณ 5 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 220,000 อ่ะ บวกกัน 1 อันนี้ 1.6 หารตัวของ 0.016 หาร 2 ก็เหลือ 0.08 โอเคไหมคะ ประมาณนี้ แล้วก็กำลัง 10 เราก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ ก็จะได้ว่าเงินทั้งหมดที่จะได้ก็คือเงินรวมก็คือ 238,247.31 บาท โอเคไหมคะ ก็จริงๆมันอาจจะมีทศนิยมมากกว่า 3 ตำแหน่งอะไรก็แต่เราเอาแค่ 2 ตำแหน่งก็พอ โอเคไหม บอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าเข็มกู้เงินจำนวนหนึ่งจากธนาคารเป็นเวลา 7 ปีเวลาให้มา 7 ปี ไม่บอกว่าเท่าไหร่คือต้องหา P แน่นอน ราคาธนาคารคิดดอกเบี้ย 9.5% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปี โอเคไหมคะ ต่อปีลูกแสดงว่าไม่ต้องหา K แล้ว โอเคปะเมื่อสิ้นปีที่ 7เมื่อสิ้นปีที่ 7 ถามว่าเข็มจะต้องอะไรคะ เข็มจะต้องชำระเงินอยู่ที่ 4 ล้านกว่าอุ้ยแสดงว่าเงินต้นเยอะ เข็มกู้เงินเท่าไหร่คะ มา เดี๋ยวมาหากันก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ 1 ปีจ่ายครั้งเดียวก็ไม่ต้องมีสูตรก็คือไม่ต้องมีตัว K เนาะ ก็เป็น A เท่ากับ P วงเล็บ 1 บวก R กำลัง N แทนค่าค่ะ A ก็คือ 7,000 โอเคไหมคะ เท่ากับ P คูณด้วย 1 บวก R R คือเท่าไหร่คะ R คือ 9.5% ก็หาร100ก็ถอยไป 2 จุดก็เป็น 0.095 โอเคไหม ทั้งหมดกำลัง 7แทนค่าค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ 1.095 กำลัง 7 เนาะ แล้วก็เอาไปหารนะ คิดเลขให้เรียบร้อย หนูสามารถคิดอันนี้เสร็จก่อนแล้วเอาไปหารนะอ่ะเดี๋ยวพี่คิดก่อนก็ได้ ตัวของ 1.095 กำลัง 7 นะคะ มันจะได้อยู่ที่ประมาณ p คูณกับ 1.8875 กว่าๆโอเคไหม75อ่ะ75แล้วกัน 755 โอเคไหมประมาณนี้จริงๆก็จะเป็น 1603 อะไรอีกเยอะมากมายแต่เราเอาแค่นี้พอ แล้วก็เท่ากับฝั่งนี้ โอเคปะเราก็อะไรคะ หนูก็เอาที่หนูหามาเมื่อกี้ลูกไปหารนะคะ โอเคไหมหนูก็ตั้งหารปุ๊บ เอาอันนี้ เอาตัวนี้นะคะลูกมาหาร มันเป็นตัวหารจึ๊บปั้ง หนูก็จะได้ค่า p ถ้าใครกดแล้วทศนิยมไม่เท่ากัน เพราะว่าพี่กดแยกนะ คือพี่กดพี่ก็ตัดทศนิยมบางจุดออกไป แต่ว่าค่ามันจะประมาณใกล้ๆกันแหละ โอเคปะไม่ต้องซีเรียสมาก 2,302,985.35 บาท โอเคไหม ก็คือประมาณนั้นแหละลูก โอเคไหม คือถ้าใครที่คิดทศนิยมเต็มหรือใครที่สามารถเอาอันนี้ไปหารได้เลย คือมันก็จะได้เลขที่สวยกว่านี้ โอเคไหมอันนี้คือพี่กดจากเครื่องเลข iPhone ก็อาจจะ พี่อาจจะตัดทศนิยมบางจุดออกไปบ้างประมาณนั้น แต่เวทีคิดก็จะคร่าวๆประมาณนี้อ่ะข้อที่13อ่ะข้อที่13บอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าเฟรมฝากเงินไว้กับธนาคารเป็นจำนวนเงิน1อ่ะไม่บอกอีกแล้วว่าฝากไว้เท่าไหร่คือหาเงินต้นแน่นอน 100% เนี่ยรู้เลยว่าหาเงินต้น ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะดอกเบี้ย 1.8% ต่อปีให้มาแล้ว คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ3เดือนแปลว่าต้องมีตัว K เมื่อสิ้นปีที่2เวลาทั่วไปคือ2ปีเนาะถามว่าเฟรมสิ้นปี2เฟรมจะมีเงินพร้อมดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ5ล้านกว่าถามว่าเขาถามว่าเฟรมฝากเงินไว้กับธนาคารเท่าใดหา P หาเงินต้น แต่อย่างนี้บอกว่าอันเนี้ยมีว่าอะไรคะ ทุกๆ3เดือนนะ1ปี12เดือนเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าธนาคารจะคิดดอกเบี้ยทุกๆถูกไหมให้ดอกเบี้ยก็คือคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ3เดือนดังนั้นก็เป็น12หาร3เท่ากับ4ก็ง่ายๆว่าดังนั้น1ปี ให้ดอกเบี้ย4ครั้ง สูตรที่มีจำนวนครั้งดอกเบี้ยมากกว่า1เนาะก็คือ A จะเท่ากับ P วงเล็บ1บวก R ส่วน K กำลัง K คูณ N เนาะก็แทนค่าค่ะก็จะเป็น 5,302,960 เท่ากับ P ติดเอาไว้เพราะอยากรู้1บวก R คือเท่าไหร่คะ 1.8% ต่อปีก็หารแล้วก็จะเป็น 1.0018 หารด้วย k k คือเท่าไหร่คะ k คือ 4 เนาะแล้วก็เป็น 4 คูณเท่าไหร่คะ 2ทันไหมลูกเป็น 4 คูณ 2 นะคะ <coughs> อ่ะอันนี้ถ้าหนูกดเครื่องคิดเลขมานะคะลูกหนูจะได้ว่าเป็น p เท่ากับ 1.0045 กำลัง 8 แล้วก็ 5 ล้านกว่า โอเคไหม p ของหนูก็จะเป็นเอา 5,302,960 เนี่ยปุ๊บมาหารด้วย 1.0045 กำลัง 8 ก็กดเครื่องเลขให้เรียบร้อย โอเคไหมหนูจะได้ p ออกมาได้เท่ากับ 5,115,862 บาท ประมาณนั้น โอเคไหมก็ประมาณนี้อ่ะข้อสุดท้ายนะคะของ EP นี้ ซึ่งข้อสุดท้ายบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่า Ron โอเคไหม Ron ฝากเงินไว้จำนวนเงิน 8 ล้านฝากเงินไว้จำนวนเงิน 8 ล้าน ไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งให้ดอกเบี้ยทบต้นต่อปี <coughs> ให้ดอกเบี้ยทบต้นต่อปี เมื่อสิ้นปีที่ 10 รอนจะมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยอยู่ที่ 9,760,000 บาท ถามว่าอะไรคะโอ้ข้อนี้หาอัตราดอกเบี้ยต่อปีคือหา R นั่นเองอ่ะปีละครั้งเหมือนเดิมไม่มี K ก็คือสูตรที่ไม่มี K หนูก็ตั้งเลยค่ะว่า A จะเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ P วงเล็บ 1 บวก R ทั้งหมดกำลัง N คิดเลขก่อนค่ะลูก ใส่เลขก่อนนะ A ก็คือ 9,760,000 เท่ากับ P ก็คือ 8 ล้าน 1 บวก R R ไม่รู้ติดเอาไว้ N คือกี่ปีคะ10 ปีก็กำลัง 10 โอเคไหมลูก ง่ายๆลูกทำอะไรไม่ได้เลยชีวิต หนูก็ย้ายอันเนี้ยมันคูณอยู่ไหม8 ล้านมันคูณก้อนนี้อยู่นะลูก หนูเอา 8 ล้านอะไปหารฝั่งนี้ก่อน โอเคไหมหนูจะได้ว่า 1 บวก R ทั้งหมดกำลัง 10 เท่ากับ 9 7 6 0 0 0 0 หารด้วย 8 ล้าน เลขมันจะเยอะนิดนึงนะลูก คือต้องไม่มีเครื่องคิดเลขไม่ได้นะลูก โอเคไหมควรจะมีเครื่องคิดเลขนะลูก แต่ในพวกห้องสอบมหาลัยอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาจะติดเป็นสมการเอาไว้ โอเคไหมหนูก็จะได้ว่า1บวก r กำลัง 10เนี่ย ถ้ากดเครื่องเลขหารมาปุ๊บ หนูจะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 1.22 เสร็จแล้วติดกำลัง10อย่างนี้ทำไงลูก ปลดกำลัง10ด้วยการใส่รากที่10ลูก โอเคไหมคะ ใส่รากที่10ทั้งสองฝั่ง คิดง่ายๆเลยลูกใส่รากที่10ทั้งสองฝั่งแบบนี้ หนูก็จะได้ว่า อันนี้ใส่ด้านซ้ายมือก็จะหายไปก็จะเหลือแค่1บวก r เฉยๆเนาะเพราะว่ารากที่10กับกำลัง10ก็จะหายกันไปเสร็จแล้วก็จะเหลือเท่านี้หนูกดเครื่องคิดเลขค่ะรากที่10ของ 1.22 หนูจะได้ค่าออกมาที่อยู่ที่ประมาณ 1.02 ค่ะดังนั้น r ก็จะเท่ากับ 1.02 ย้าย1เป็นบวกย้ายไปลบก็จะเป็น r จะเท่ากับ 0.02 เสร็จแล้วอันเนี้ยคือ r ธรรมดานะลูกยังไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะดังนั้นจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไงคะลูกหนูก็ต้องคูณ100เพื่อคิดเป็นร้อยละก็เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 2% โอเคไหมคะหนูจะได้ว่า r เท่ากับ 2% เสร็จแล้วค่ะประมาณนี้ โอเคไหมคะลูกอย่าลืมคูณร้อยนะคะโอเคไหมเพื่อเปลี่ยนถ้าเขาให้เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์หนูก็อย่าลืมคูณร้อยจะคำว่าร้อยละหรือคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้คือต้องคูณร้อยเพื่อกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะโอเคไหมดังนั้นก็เห็นไหมลูกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านทบต้นนะคะโอเคไหม <coughs> ก็สู้ๆฝึกทำโจทย์เยอะๆคิดเลขดีๆฝึกย้ายข้างสมการแล้วก็อย่าลืมเครื่องคิดเลขเวลาทำสอบเวลาเข้าไปสอบนะคะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะสวัสดีครับ
เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกริ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะ เผื่อมีคลิปใหม่อะไรจะได้แจ้งเตือน แล้วก็สามารถเข้าดูได้ก่อนใคร ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่แล้วก็หวังว่าพวกเราจะสนิทกันมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ